เป็นลูกวัยทำงานเลยเนี่ยอยากจะวางแผนสุขภาพให้พ่อแม่เนี่ยแต่รู้มาว่าค่าใช้จ่ายของการเบี้ยประกันเนี่ยมันเป็นหลักหลายหมื่นจนถึงหลักแสนเลยอะ
ครับ อืมดีครับ อืม
ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะมีความสามารถแค่ไหนยังไง
จริงครับคุณแอลแต่เอางี้ไหมครับถ้าเกิดว่าเบี้ยประกันเนี่ยถูกกว่าที่คุณแอลเห็นมาเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยคุณแอลว่าโอเคไหม
โอเคค่ะแต่แบบเนี้ยมันต้องเป็นแบบที่มีเงื่อนไขถูกไหมคะ
จริงครับมีครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โดยหลักการนะครับเหมือนทำประกันรถชั้นสองครับ
อ่าฮะค่ะ
ประกันชั้นหนึ่งเนี่ยก็คือจ่ายตั้งแต่บาทแรกถูกไหมครับปกติเลยมีรอยขีดข่วนยังไงจ่ายหมดถูกไหมครับผม
เออค่ะใช่
ประกันชั้นสองเนี่ยก็เสมือนกับมีค่า excess
อืมอือฮึ
แต่ในทางประกันสุขภาพเราเรียกว่าค่า deduct หนึ่งแสน บาทครับ
รายละเอียดมันเป็นแบบไหนอะคะพี่ต้า ขอทราบเบี้ยคุณแม่เลยค่ะคุณแม่เนี่ยอายุห้าสิบหก
อ่าถ้าเป็นแบบประกันชั้นหนึ่งนะครับผม deduct ศูนย์นะครับผมเบี้ยประกันที่ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ
อืมอือ
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ deduct หนึ่งแสน บาทนะครับเบี้ยประกันอยู่ที่ สองหมื่น หลักร้อยครับดูตามภาพไปเลยครับ
โหประหยัดเบี้ยไปต้องสามหมื่นกว่าบาทเลยอะ
คิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนอายุอื่นก็ตามภาพเลยนะครับคุณแม่มีสวัสดิการอะไรบ้างครับ
คุณแม่มีบัตรทองค่ะ
แล้วเวลาคุณแม่ไปโรงพยาบาลเนี่ยคุณแม่ไปยังไงครับ
ก็คือแอวพาไปเองบ้างหรือมีพี่น้องคนอื่นใครว่างก็พาไปอะค่ะ
ครับผมอันนี้เหมาะสำหรับกรณีแอดมิดนะครับและมีค่าใช้จ่ายนะครับเกิน หนึ่งแสน บาทครับ
อืมค่ะ
จะจ่ายแพงกว่าทำไมในเมื่อโรคเก่าก็เคลมไม่ได้ครับ
งั้นแสดงว่าแม่แอ๋วอะเป็นโรคริดสีดวงมาก่อนแล้วก็เป็นโรคกระเพาะเพราะว่ากินข้าวไม่ตรงเวลา
อ่า
แบบนี้เคลมไม่ได้
ประกันชั้นหนึ่งหรือชั้นสองก็เคลมไม่ได้ครับอ่าแต่ถ้าเป็นโรคใหม่นะครับเช่นมะเร็งหัวใจหรือสโตรกนะครับประกันชั้นหนึ่งหรือชั้นสองก็เคลมได้ครับ
ขอรายละเอียดความคุ้มครองหน่อยค่ะ
วงเงินเหมาจ่ายห้าล้านบาทต่อปีครับค่าห้องที่ สามพัน บาทต่อวันนะครับไม่นอนโรงพยาบาลบางกรณีก็จ่ายครับเดี๋ยวดูในภาพถัดไปนะครับแล้วก็มาตรฐานใหม่ New Health Standard ครับ
ขอรายละเอียดไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็เบิกได้ค่ะ
ฟอกไตล้างไตเคมีบำบัดยาพุ่งเป้าผ่าตัดเล็กก็จ่ายนะครับโดยที่ไม่ต้องมี deduct หนึ่งแสน บาทครับ
โหยอันนี้ดีอ่ะ ในหมวดความคุ้มครองอะค่ะมันมีผ่าตัดอยู่สองหมวดคือหมวดห้ากับหมวดสิบสามมันต่างกันยังไงคะ
หมวดห้าเรียกว่า Day Surgery นะครับอันนี้มี deduct หนึ่งแสน นะครับเป็นการผ่าตัดใหญ่นะครับที่ไม่ต้องนอนค้างคืนส่วนใหญ่วิธีการรักษาโดยการวางยาสลบหรือบล็อกหลังครับ
อือฮึค่ะ
อ่าอีกหมวดหนึ่งคือหมวดสิบสามนะครับผม minor surgery นะครับอันนี้เป็นการผ่าตัดเล็กนะครับอันนี้ไม่ต้องมี deduct นะครับผมโดยที่การรักษาโดยการฉีดยาชานะครับแค่นั้นเองครับ
มีข้อจำกัดอะไรที่ต้องรู้บ้างคะ
อ่ามีข้อดีก็ต้องมีข้อจำกัดถูกไหมครับกรณีผ่าตัดต้อกระจกครับตัวอย่างในผู้สูงอายุครับอยู่ในหมวดห้าครับ Day Surgery ครับ
อันนี้เนี่ยค่ารักษาไม่ถึงแสนเราต้องจ่ายเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับอันนี้ประกันไม่จ่ายครับถ้าไม่ถึงแสนครับ
แต่อันเนี้ยมองในด้านดีนะคะ ก็คือเราอะประหยัดเบี้ยไปตีต่ำๆเลยเนี่ย ปีละหมื่นห้าสิบปีอะก็แสนห้าแล้วนะคะ
อืมก็ถ้าเอามาเป็นค่ารักษาแทนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับการวางแผนของแต่ละคนครับ
เบี้ยประกันคุณแม่เนี่ยสองหมื่นหลักร้อยเนี่ยรวมประกันชีวิตแล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับในตารางนะครับทุกอายุนะครับผมรวมประกันชีวิตหมดแล้วครับผมคุ้มครองเสียชีวิตนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับให้กับลูกให้กับหลานครับชอบอะไรบ้างครับ
ชอบที่ไม่นอนโรงพยาบาลก็เบิกได้ พวกค่าฟอกไตเคมีบำบัด อันเนี้ยว้าวที่สุด เพราะว่าไม่มี Deduct หนึ่งแสน
โอ้อันนี้ผมเห็นด้วยมากๆเลยครับแล้วมีข้ออื่นอีกไหมครับ
ก็มีเรื่องของค่าเบี้ยเนอะความคุ้มค่าของการจ่ายค่าเบี้ย
อืม
เพราะว่ามันประหยัดเบี้ยเราได้แล้วเราอ่ะสามารถจ่ายตรงเนี้ยได้ยาวๆดูแลคุณแม่ได้นานๆเลย
อ่ะ ถูกกันเกินครึ่งอ่ะไว้ง่ายเถอะ
ใช่ แล้วก็มีเรื่องของค่ารักษาเนี่ยเรามีวงเงินตั้งแต่หนึ่งแสนจนถึงห้าล้านเลยค่ะ
ก็คือสบายใจนะครับผมถ้าฉุกเฉินขึ้นมา
มีสำรองจ่ายแน่นอน
คลิปนี้ขอพี่ด้วยนะครับขอให้ได้ดูคลิปนี้นะครับผมเก็บประกันสุขภาพให้คุณพ่อคุณแม่สำเร็จครับ
และเป็นลูกกตัญญูด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอถามคืนบ้างพี่ต้าเลือกแบบไหนให้แม่คะ
ครับ อ่าเมื่อกี้เราคุยเรื่องประกันชั้นสองใช่ไหมครับแต่ผมมาเลือกที่ประกันชั้นหนึ่งครับให้คุณพ่อคุณแม่ครับผมก็คือเลือกที่ Deduct ศูนย์ครับ
อ้าวหักหลังกันเลยนี่
อ่าใช่ไหมอ่ะมันอยู่เราตั้งเป้าครับบางคนบอกว่าเนี่ยเลือกแบบที่คุ้มค่าที่สุด
<chuckles> อืมอืม
อืมแต่ผมเลือกแบบที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ครับ
ค่ะ อ๋อก็คืออยู่ที่เราอะวางแผนว่าเราจะดูแลพ่อแม่เราแบบไหนแค่นั้นเอง
อ่า อ่าครับผมอ่าแต่ผมเลือกแบบดีที่สุดแต่ดีที่สุดก็มีดีกว่าดีที่สุดอีกนะครับเพราะผมเลือก
อืม
Deduct ศูนย์เหมาจ่ายที่ห้าล้านครับ
อืม
แต่มีดีกว่าที่ผมเลือกอีกก็คือ Deduct ศูนย์เหมาจ่ายที่สิบห้าล้านและ Deduct ศูนย์เหมาจ่ายที่สามสิบล้านครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการวางแผนแต่ละคนครับไม่เหมือนกันครับ